ตุ๋นตีนไก่เปื่อยไวทันใจใน สิบห้า นาทีค่ะพี่น้อง เปื่อยไวด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวช่วยหม้ออัดแรงดันหรือว่าหม้อตุ๋นแรงดันนะคะ รอบนี้จับเวลา สิบห้า นาที แต่ว่าถ้าเราจะตุ๋นรอบสอง จับเวลาแค่ ห้า นาทีพอค่ะ ไม่งั้นมันจะเปื่อยเกินไปนะคะ สนใจดูขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยค่ะ มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ขั้นตอนการตัดเล็บคือง่ายมากค่ะ ไม่ต้องไปสับนะ อันนี้แนะนำเพราะว่าพี่แอดเขาเพิ่งรู้จากเจ้ยนี่แหละ ก็เลยคิดว่าบางเผื่อบางคนอาจจะยังสับอยู่ไม่ต้องสับนะคะ แค่ตัดข้อหนึ่งข้อที่ถัดจากเล็บลงมาแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆอ๋อ อันนี้เป็นตีนไก่ที่ตัดเล็บแล้วก็ล้างสะอาดแล้วนะคะ มีสี่กิโล แต่ว่าใส่ได้บ่เบิดดอกพี่น้อง เขาจะมีขีดบอกนะคะว่าห้ามใส่น้ำแล้วก็ใส่ อาหารเกินเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้อะนะ ห้ามเกินเด้อ เอาหยุมก่อนค่ะ ตีนไก่ตีนงัวเจยก็ใส่อันนี้แหละจ้าเปื่อยไวทันใจนะคะ แต่น้ำซุปไม่ได้เก็บไว้นะคะ น้ำซุปทิ้งเพราะว่า เราไม่ได้ช้อนฟองออกไง น้ำซุปมันจะไม่ใส โอเค แล้วก็ เติมน้ำอึ๊บ น้ำเปล่าค่ะ น้ำก๊อกน้ำอุณหภูมิปกตินี่แหละ โอเค ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเพื่อ ดับกลิ่นคาวของตีนไก่นะคะ อันนี้ซีอิ๊วดำหวานค่ะ มีรสหวานนิดหน่อยแล้วก็ใส่เพื่อสีสวยงาม แต่สีมันไม่ค่อยเข้มมากหรอกค่ะ นี่อันนี้ซอสถั่วเหลืองยี่ห้อนี้นี่ สีเข้มกว่าอีก ก็จะใส่ลงไป นิดหน่อย ใส่อะไรก็ได้ค่ะ จะใส่รสดีไปด้วยก็ได้ตามสบายเลยค่ะ น้ำตาล น้ำตรงน้ำตาล ใส่แค่ให้ตีนไก่เรามีรสนัวเฉยๆ เพราะว่าน้ำซุปเราไม่ได้เก็บนะคะ อันนี้เกลือ โอเค คนนิดหน่อยคนเบาๆ <laughs> ให้ทุกอย่าง เข้ากันดี โอเคค่ะ นี่นะ อืม เช็ดเช็ดเช็ดก้น ตรงนี้ไม่ให้มันเปียกนะคะ อึ๊บ ลูกสาวกระเฮาดีดีปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เสียบปลั๊กแล้วนะคะ เราก็มาเลือกเมนู นี่ อันนี้ตุ๋นเร็วนะ ตุ๋นเปื่อยไว เวลาตั้งไป สิบห้า นาที สิบ นาทีก็เปื่อยมากแล้วนะคะ แต่วันนี้ตั้งไป สิบห้า นาที นี่ค่ะ สตาร์ทแล้ว เริ่ม เริ่มแล้ว ระหว่างตุ๋นนะคะ ห้ามเปิดหม้อเด็ดขาด เพราะว่าอันนี้มันจะอันตรายมาก เป็นหม้ออัดแรงดันนะคะ ฉะนั้นตลอดระยะเวลาห้ามเปิดฝาหม้อเด็ดขาด เขาจะมีรายละเอียดบอกที่คู่มือนะคะ อ่านคู่มือให้ละเอียดนะ ครบเวลาแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเปิดฝาหม้อนะคะ เราต้องมาระบายไอน้ำออกก่อน นี่ค่ะ นั่น อุ๊บ นั่นเห็นไหม เลอะเลย นี่แหละคือสาเหตุที่ว่าจะไม่ระบายไอน้ำ จะรอให้อุณหภูมิในหม้อเย็นก่อน ก็รอไปประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ แล้วเราเราจะรู้ได้ยังไงว่าข้างในเย็นหรือเปล่า เราจะรู้เพราะว่าเราจะมาปรับตรงนี้ ถ้าเราปรับไปแล้ว มันไม่มีไอน้ำนั่นล่ะค่ะ แปลว่าเย็นแล้วนะอุ้ยผึ่งทำความสะอาดมาสิได้คัดไม่อีกล่ะ เหลือใจหลาย ข้อดีคือมันตุ๋นเปื่อยไว ข้อเสียคือ อ่า เดี๋ยวยังยังสิบ่ใส่อันนี้เนาะนี่มันจะมีคราบเลือดนิดหน่อย เป็นบางชิ้นนะคะ ไม่ทุกชิ้นเห็นบ่เพราะว่าเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ช้อนฟองออกในขณะที่เราตุ๋น อ่า นี่นะคะ ก็นี่แหละค่ะที่ว่าข้อเสีย แต่อย่างอื่นก็ดีหมด มันไม่ได้มีทุกชิ้นค่ะ นี่เห็นบ่